สวัสดี ผมชื่อว่าฟรีโตสและนี่คือชีวิตของผมทั้งหมดใน Minecraft ตั้งแต่เกิดจนตาย ผมจะเติบโตเป็นยังไงตั้งแต่วัยทารกจนถึงวัยรุ่น และใครจะเป็นคนที่ผมรักและพร้อมจะแต่งงานด้วย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมก่อนนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย ช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ทางออกปรากฏขึ้นมา อะนั่นไงทุกคนทางออกไว้เจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยวนะตัวอะไรวะ ตัวเดียวอ่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะครับผมคุณได้ลูกผู้ชายว่าแต่มีผ้าโพกหัวได้ไงเนี่ยคุณ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ้าวเออถือว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ดีนะดูไม่ค่อยซนเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับไม่ค่อยซนน่ารักมากๆเลยนี่มีตาสีฟ้าด้วย
ใช่น่ารักน่าชังมากเลยถือว่านี่เป็นเคสที่สามของหมอนะครับผม ถือว่าเป็นเด็กที่ดูเรียบร้อยไม่ดื้อไม่ซนนะครับก็ตอนนี้รอให้คุณแม่ได้พักผ่อนฟื้นตัวก่อนนะครับผม
เออ อ๋อได้ครับได้ครับ
โอเคครับผม
แล้วจะได้กลับบ้านตอนไหนครับเนี่ย
น่าจะสักวันนี้นะครับผมไม่ก็เย็นนี้อาจจะกลับบ้านได้เดี๋ยวหมอขอกลับมาดูอาการอีกรอบหนึ่งก่อน
โอเคครับ
โอเคครับผมแล้วหมอขอตัวนะครับ
ครับ
ทำไม ลูกของเราเกิดมามีผ้าโพกหัวด้วยล่ะพ่อ
เออ คุณได้กินผ้าโพกหัวเข้าไปหรือเปล่า
นี่คุณจะบ้าเหรอ ฉันได้ไปกินที่ไหนเล่า โอ้ยอะไรวะเนี่ย
หยอกหยอกเล่นเฉยๆหรือว่าเขาจะเป็นเด็กที่มีความพิเศษหรือเปล่า
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลย ลูกของเรา โอ้ยพ่อปวดท้องอะ
โอ้ยใกล้ถึงบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้ว
ลูกหลับปุ๋ยเลยที่รักดูสิ
มาถึงบ้านแล้วเข้าบ้านไปพักผ่อนกันก่อน
โอ้ย โอเคคุณไปเปิดประตูให้หน่อยสิ
อ่าได้
ฉันไม่ไหวอะแต่ยังเจ็บแผลอยู่เลยอะ นี่ไงลูกแม่
ได้ปะ
นี่แหละบ้านของเรา
สวยไหม
นี่รีวายเฝ้าบ้านดีๆนะลูก นี่ไงเห็นไหม นี่คือสมาชิกใหม่ของเรา เขาชื่อว่าฟรีโต๊ดที่รักคุณอย่าลืมเอาอาหารให้รีวายด้วยนะ
ได้ได้
มาลูก เดี๋ยวแม่จะพาทัวร์บ้านนะ นี่ อันนี้คือห้องนั่งเล่นของเรานะลูก เดี๋ยวพอลูกโตแล้วก็จะมานั่งดูทีวีกันไง นี่นี่นี่ลูกมาห้องนี้ห้องนี้ มีหนังสือด้วย แล้วก็มีทีวีให้ลูกดูอีกต่างหาก นี่ แม่ซื้อหนังสือมาเยอะมากเลยให้ลูกอ่านเยอะๆ ลูกจะได้ฉลาดยังไงล่ะลูก อย่างโง่เหมือนพ่อนะลูก ไม่เอาไม่เอา นี่มาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอ้ย
นี
แม่เย็นนะพู่ดอะไรอยู่
เอ้ยไม่มีอะไรค่ะที่รัก <chuckles> นี่คือห้องนอนของลูกไง พอลูกโตแล้วก็จะมานอนที่นี่ไงคะ นี่มีโต๊ะคอมด้วย เดี๋ยวโตมานะ
อืม
ลูกเป็นยูทูบเบอร์นะลูกนะ อุ๊ย อุ๊ย
โอ้ยโอ้ย
คุณรีวายมันเป็นอะไร
โอ้ย
ทำไมมันแบบเป็นอย่างนั้นน่ะ คุณไม่ได้ใช้ยาฆ่าเห็บเหรอ
น่าจะเห็บนะ น่าจะโดนเห็บกัดอ่ะ
เฮ้ย
มันยังไม่ได้
มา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 
อาบน้ำเดี๋ยวต้องพาไปอาบน้ำบ้างละ
คุณช่วยฉันพยุงขึ้นข้างบนด้วยนะนี่คือห้องน้ำนะลูกนี่ถึงจะไม่กว้างมากเท่าไหร่แต่ในอนาคตเราอาจจะรีโนเวทก็ได้นะ ไปๆเดี๋ยวไปข้างบนกันดีกว่า
คนเก่งของแม
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน่
คุณมาพยุงฉันทีสิ เอ๊บ เอ้ย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ต้องค่อยๆขึ้น
เฮ้ยทำไมเราไม่ทำลิฟต์กันนะเงินเดือนก็เยอะอยู่
เอ้ยโอเค
ทำแบบนี้ไปก่อน
โอเคเดี๋ยวมาห้องนี้กัน ฮึบ
อ่าโอเคเออเปิดประตูให้ละ
โอเคขอบคุณมากที่รัก ที่รักเปิดประตูให้หน่อย
อ่า
นี่ไงห้องสุดพิเศษของลูกใช่ไหมที่รักคุณซื้อของเล่นมาเยอะมากใช่ไหมดูสิ
ของเล่นเยอะมาก เล่นไม่เบื่อแน่นอน
นี่
ใช่นี่คือเตียงของลูกนะลูกจะต้องมานอนกับพ่อแม่ก่อนเดี๋ยวพอลูกโตขึ้นมาลูกก็มานอนห้องนี้คนเดียวนะลูกนี่ที่รักดูสิลูกเราเป็นคนพิเศษแหละเพิ่งเกิดได้วันเดียวไม่กี่ชั่วโมงเองยืนได้แล้ว
เอ้ย เฮ้ย
ดูดิ
โอ๊ยที่รักหนู
เฮ้ย หนูหนูหนู
รีวายรีวายจัดการมันลูกจัดการเดี๋ยวเดี๋ยวที่รักเราเลี้ยงแมวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กัดมันกัดมัน เออไม่
ไม่รู้ล่ะแต่ฆ่ามัน
ไม่ใช่แมวบ้านเราแน่นอน
จับหนู จับหนู โอ๊ยตายเหอะในบ้านเรามีหนูได้ไงเนี่ยที่รัก
เดี๋ยว ทำไมลูกเดินได้ไปขนาดนี้
โอ้ยลูกแม่
โอ้ยแต่ดีนะอย่าให้ลูกโดนหนูกัดเด็ดขาดเลยนะอะยังไงลูกก็คลานละลูกมานี่มา มาหาแม่มาโอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะที่รักเกิดวันเดียวแล้วก็คลานได้วันเดียวเลยอะ
เออ
อืม
อ่า
แม่แม่แม่
เอ้ยลูกพูดได้ไม่กี่ชั่วโมงเองที่รัก
เฮ้ยพูดได้แล้ว
เฮ้ยไหนลองพูดแม่อีกทีสิ
แม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกเรียกแม่หรือว่าร้องเหมือนแกะกันแน่แม่แม่เนี่ย
เจ้าเจได
เจได
อ่ะ
ใครคือเจได
ไอ้คือเจ๊ได้
โอ้ย เฮ้ยแกใช่ไหมไอ้รีวายไปไกลเลยอย่ามาทำร้ายลูกฉันนะ อุ้ยตายลูกเป็นไรไหมโอ้อะลูกมาห้องนี้ห้องนี้อันนี้คือห้องของพ่อกับแม่นะถ้าสมมุติตอนดึกลูกแบบว่านอนไม่หลับก็มาหาพ่อกับแม่ได้นะ
ในห้องก่อน ใช่
ครับ
มานอนด้วยก็ได้
ลองเรียกพ่อสิลูก
ครับ ว้า
ลูกแม่หิวไหมจ๊ะ
หิวครับ
อันนี้แม่เอาช็อกโกแลตมาให้
โอ้ยของโปรดงำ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 
แต่ว่า วันนี้
หืม
แม่มีสถานที่หนึ่งจะพาลูกไปอ่ะ
ที่ไหนเหรอครับอยากไปครับ
อยากไปไหมคะ เป็นสถานที่ที่มีเพื่อนแบบมีเด็กๆแบบลูกเยอะเลยเขาเรียกว่าสถานรับเลี้ยงเด็ก
จริงเหรอผมอยากไปแล้ว
อยากไปไหมไปเล่นกับเพื่อนเนาะไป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 
อยากเล่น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 
มามามาพ่อรอที่รถแล้ว
แม่หนูขอเอาบันนี่ไปด้วยได้เปล่า
เอาบันนี่ไปด้วยเหรอจ๊ะแต่ว่าห้ามทำขาดนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะมามามาลูกมา เดี๋ยวแม่ลงไปรอข้างล่างนะลูกนะ
ครับ
มาเร็วมาเร็วระวังด้วยนะลูกมาเมื่อไหร่พ่อจะทำลิฟต์นะแบบนี้มันอันตรายจริงๆมาลูกมามามา
แม่บันนี่น่ารักไหม
น่ารักจ้าแต่ว่ามันชักจะเปื้อนแล้วอ่ะลูกเดี๋ยวแม่เอาไปซักให้นะหลังจากลูกกลับจากโรงเรียนแล้ว
ฮะโรงเรียนเหรอ
เออไม่ใช่แม่หมายถึงสถานรับเลี้ยงเด็กนะลูก <chuckles> เออ
อ๋อ
เด็ก
มาเร็ว
โรงเรียนมะเนี่ย
อ่ะลูกมามาขึ้นรถมา
อย่าไปทำงานสาย
ลูกขึ้นเลยลูกขึ้นเลย โอเคไปที่รักขับไปเลย
พ่อทำไมแม่นั่งข้างหลัง
แม่ชอบรับลมอ่ะลูก
เดี๋ยวต้องซื้อรถตู้แล้วแหละ
อืมแต่แม่เมารถนะพ่อ
อะไรคือรถตู้อ่ะ
มันเป็น อะไรดีถึงแล้วลูก <chuckles>
ถึงแล้ว
โอเค เดี๋ยวแม่กับพ่อจะต้องไปทำงานก่อนนะลูกลูกต้องอยู่ตรงนี้จนกว่าแม่จะมารับนะคะ
แล้วแม่
ห้ามไปไหนไกลนะ
แม่จะมาตอนไหน
แม่จะมาสักเย็นๆน่ะลูก ลูกต้องเล่นอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าถ้ามีใครเรียกหรือว่าชวนไปไหนห้ามไปเลยนะคะ
ได้
โอเค
อย่าดื้อนะ
หอมแก้มหอมแก้ม
อ่า อืม เป็นเด็ก เป็นเด็กดีนะคะ
แล้วต้องไปทางไหนอ่ะ
มาตามแม่มาตามแม่มา เออ เข้ามา สวัสดีค่ะคุณครู
อ๋อสวัสดีครับ
ดิฉันเอาลูกมาฝากไว้ที่นี่ค่ะเดี๋ยวเย็นๆจะมารับค่ะ
ครับเชิญทางนี้เลยครับ
ตามคุณครูไปนะลูกอย่าดื้ออย่าซนนะบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายแม่
บ๊ายบายลูกแม่ไปก่อนนะ แม่จะไปจริงๆแล้วนะแม่ไปแล้วนะลูก
ครับ
แม่ไปจริงๆนะ
นี่ นี่เพื่อนๆนะ
ไหนนี่เหรอ
นี่ใช่
เฮ้ยสวัสดีนายนายชื่ออะไรอ่ะ
หวัดดีเราชื่อว่าจิมมี่
จิมมี่เหรอ
แล้วเราชื่อจิมมี่
แล้ว
ใครมา
สวัสดีฉันชื่อฟรีโตส
ไอ้สวัสดีฉันชื่อจุ๋มจิ๋ม
จุ๋มจิ๋มเหรอ
มันเรียกจุ๋มไม่เฉยก็ได้
มันแปลว่าอะไรเหรอ
อย่ารู้เลยเราก็ไม่รู้
เอ้ยฉันเอาบันนี่มาด้วยอ่ะน่ารักมากเลย
อะไรบันนี่อ่ะ
บันนี่เป็น
มังกรไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่
บันนี่มันกระต่ายไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันอยากตั้งชื่อบันนี่ก็มันน่ารักดี
ก็ดี
แล้วอยู่ที่นี่พวกนายทำอะไรกันล่ะเรามาเล่นซ่อนหากันไหม
เราก็เล่นของเล่น
นอน
นี่ที่นอนยังว่างอยู่นายนอนเลยนายนอนอันนี้นะ
นอนเลยงั้นนอนอันไหนอ่ะ
ฉันอยากเล่นรถไฟขอเล่นได้ไหม
เล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยเราจะหลับ
ของที่นี่แหละของที่นี่
มัน
อย่าชนดิอย่าชน
ฉันขอโทษ
ไม่ได้ด่านายไอ้นี่ไอ้หัวเนี่ยเสื้อก็ไม่เคยใส่อ่ะ
ก็มันร้อนอ่ะ
ไหนว่าอ้อมมาตัวเดียว
ก็มันร้อนอ่ะเอาไปเราแบ่งให้พวกนาย เล่นสนุกมาก
ไม่คืออะไรหรอ
มันคือกระดาษอ่ะมันคือกระดาษผสม
ฉันเห็นเขาเช็ดเขาเช็ดขี้มูกแล้วเขาก็จะพูดว่ากระดาษเอาให้มูกให้เรานั่นเองแล้ว
เนี่ยปลาเล่นเร็วปลาเล่น
ขี้มูกไม่เอา
ว่าสนุกจัง
อย่าเล่นขี้มูกกันมาชอบกระโปรง
ไม่ชอบกระโปรง
ฉันไม่ชอบมันชอบกระโปรงยังไงอ่ะ
ฉันว่าที่นี่มันน่าเบื่อมากเลยมีที่ไหนน่าไปบ้าง
ข้างนอกไงสนามเด็กเล่นไปข้างนอกกันดีกว่าไปไปไป
นั่นไงสนามเด็กเล่น ไปสนามเด็ก
ไปไปไป
ไปเร็วไป
เล่น
ไปไปไปเร็วไปเร็ว
เร็วไปเร็ว โอเคครับผมขอออกไปเล่นสนามเด็กเล่นได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ได้ได้
ขอบคุณครับ
เฮป
เย้
นี่
เย
เก็บน้องเจือน้อ้งเจือน้องเจือ
ว้าวสนุกจังเลย
เอ้ยอยากไปเล่นที่อื่นอ่ะเราเล่นสนามเด็กเล่นเราไม่อยากเปียกทรายมันไม่ได้เรียกเปียกทรายนี่เราไม่อยากเลอะทราย
แล้วทรายมันเปียกได้ไงอ่ะแล้วนายจะไปไหนอ่ะ
เราไม่อยากเลอะ เอาไปเดินเล่นกันดีกว่าไปกันเถอะ
ไม่ได้นะเดี๋ยวคุณครูด่า
ก็อย่าบอกคุณครูสิ
เอาเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงด้วย
โอ้ยพ่อแม่เดี๋ยวก็กลับมารับแล้วเราเดินไปแป๊บเดียวเองเดี๋
แล้วเราเป็นนายยังอ่ะ
ยวเรา
งั้นเดี๋ยวฉันนำทางเองแล้วกัน
เราจะไปกันจริงๆเหรอ
ตามฉันมา
อันจริงๆ
อ้ายตัว
ไปโดนด่า
เฮ้ย
ฉันเตี้ยมากเลยอ่ะ
ไหมเนี่ย
ช่วยฉันหน่อย
เราต้องปีนเราต้องปีนพร้อมยัง 3
ไปทำยังไงอ่ะ
2 1
อ้ายไม่เห็นได้เลย
นายทำอะไรกันเนี่ยนายมีสมองกันไหม
ไปรับเลย
ฉันว่าเราต้องพังแล้วแหละ
อ่ะ ไม่อย่าเพิ่ง
ไปเร็วตามฉันมา
อ้าว โอเคไปกันเถอะ
นายวางกลับให้เขาด้วยสิเดี๋ยวเขาก็รู้
ตามฉันมา
ทำไมนายทำอย่างนี้อ่ะ
อ่ะไปกันเถอะ
เฮ้ย
นายอยากว่านายยังอ่ะ
ฮะ ฮะ กลับกันเร็วมืดแล้ว
นายนั่นนายไม่เอามาจากไหนเนี่ย
เราจะขโมยของใครไม่รู้
ว่าขโมยไม่ดีนะแม่เราสอนว่าไม่ขโมยไม่กีไม่อะไรอ่ะเฮ้ยคุณโยมาแล้ว
นิสัยไม่ดีเลย
เออพวกเธอ
ทิป
สวัสดีครับ
อะไรครับ
พวกเธอไปไหนมาน่ะ
สวัสดีครับ
อยู่แถวนี้แหละครับ
แถวนี้แหละครับ
ใช่ผมไปเดินเล่นมาครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยนะจริง
แล้วเอารถไปจากไหนน่ะ
อ่า ผมเห็นมันตั้งอยู่ครับผมเลยเอามามันมีลุงคนหนึ่งเอามาให้ครับ
ๆใช่ครับ
อ๋อไปไปเข้ามาเดี๋ยวพ่อแม่พวกเธอจะมารับแล้ว
ครับผม
ครับ
ไปกันเถอะ
นายก็จอดไว้ข้างหน้าสิเอามาทำไม
เอาก็เราอยากไปเล่นด้านในอยากไปเล่นด้านใน
หนูเอาไว้ข้างนอกก่อนมันเลอะ
ไม่
เอาได้ได้เอาเข้ามาเถอะ
เมื่อไหร่แม่จะมาคิดถึงแม่จังเลย
มีใครอยากฟังนิทานบ้าง
ฟังนะฟัง
ผมผมผม
ผมอยากฟังครับผมอยากฟัง
ผมผม ผม
อยากฟัง
อยาก
พร้อมอยาก
ครับ
ฟังเรื่องอะไรดีอยาก
ฟัง
อะไรก็ได้ครับผมนั่งได้ไหมอ่ะ
เอา เรื่องสิ กันละครั้งหนึ่งมีลูกหมูอยู่สามตัวนะ แล้วก็ แม่บอกให้ออกไปสร้างบ้านใช้ชีวิตด้วยตัวเองหมูตัวแรกสร้างบ้านฟางและมีหมาป่าตัวหนึ่งมาเป่าบ้านฟางกระเด็นแล้วมันก็หนีไปบ้านตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้และทีนี้หมูตัวแรกก็มาหลบที่บ้านของหมูตัวที่สองและทีนี้หมาป่าก็จะตามมาเป่าเป่าทีเดียวปลิวเลยและทีนี้ก็
โอ้ หมาป่าทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มาหลบ ใช่ แล้วทีนี้ก็มาบ้านของหมูตัวที่สามและบ้านหมูตัวที่สามแข็งแรงมากทำด้วยอิฐหมาป่าก็มาเป่าแต่ไม่ปลิวไม่เป็นไรเลยหมาป่าเลยถอดใจก็เลยหนีไปเลย
ผมมีคำถามครับ
จบละ อะไรครับ
ทำไมเขาไม่อยู่กันด้วยกันตั้งแต่แรก
เพราะว่าเขาไม่รักกันยังไงล่ะ
อ้าว
แล้วทำไมเขาไม่รักกันนะ
เพราะเขาไม่สามัคคีกันยังไงล่ะ
แล้วทำไมเขาไม่ถามว่าคี
เอ้ยเสียงรถพ่อแม่ผมมาแล้ว
แค่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน
ฮะมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเรากลับด้วยเรากลับด้วยวันนี้เราอยากไป
แล้วกลับ
ไม่
นอนบ้าน
ด้วยได้
ได้หรอก
นาย
ไหมอะอยากไปนอนบ้าน
นะ
ใจเย็นใจเย็น
นายอะ
ฉันไม่ได้บันนี่ฉันขอเอาบันนี่ก่อน
ใจเย็น
มันมังกร
วันนี้เราไปนอนบ้านนายนะไปกันเถอะ
ไปนอนด้านในได้ไหมอะ
ไม่ได้พ่อแม่ฉันคงจะด่าห้องฉันแคบมากเลยนั่นไงพ่อแม่ฉัน
ลูกแม
นายไปด้ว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 ย
่ คิดถึ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใครเนี่ย
แม่เพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง
เอาละโอ้ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ โอ้ขอโทษนะจ๊ะ เอาช็อกโกแลตไหมจ๊ะ
คุณยายใจร้ายจังเลยอ่ะ
อันนี้เอาช็อกโกแลตไปเอาช็อกโกแลตไป
คุณยายใจร้ายอ่ะ
ไม่เอาหรอกงั้นไม่เอากันทิ้งกันนะ
ไม่ได้บอกไม่เอาบอกคุณยายใจร้าย
ด่าผมอ่ะ
ไปรู้ไหมว่าเรารีบกลับบ้านดีกว่าแม่เริ่มปวดหัว
ทำไมป้า
ได้ครับ
ไอ้ป้า
เฮ้ย
ไอ้ป้า
ที่รักไปกลับบ้านฉันจะไม่พาลูกมาที่นี่อีกละ
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ลูกไม่ต้องไปสนสิ่งพวกนี้เด็กปากเสีย
บ๊ายบาย
เฮ้ยห้องไหนเนี่ยชั้น2ขวามือเหรอ น่าจะต้องขึ้นบันไดนี้ไปแฮะ ห้องไหนนะ ห้องนี้หรือเปล่า สวัสดีครับคุณครู
เออ
ครูมีคนมาสายด้วยแหละ
ฟรีโต๊ดนายมาสายนะ
ครับ
ไหวมีคนมาสาย
นายโดนแน่
ผมจะไม่มาสายแล้วครับ
ไม่มีโอกาสสำหรับนายวิดพื้นไปอีก10 ครั้ง
10 ครั้งเลยเหรอ
ปฏิบัติ
เองนี่นาสมน่ะ
อึ๊บ
ครูครับ
อย่าหลับ
ครับ ครูครับ มันแอบหลับครับ
นายอย่าหลับนาย
เฮ้ยเกิน อยากวิดพื้นเหมือนฟรีโต๊ดหรือเปล่า
ไม่อยากครับไม่อยาก
เสร็จแล้วครับคุณครู
นั่งได้และอย่ามาสายอีก
ตั้งใจเรียนเลยนายอ่ะ ทำไมนายชอบมาสายจังเลยอ่ะ
โอเคเอาละวันนี้
พอดีว่าฉันตื่นสายอ่ะ
วิทยาศาสตร์กันนะนักเรียน
นายไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกหรือไง
เราเรียนเรื่อง ระบบ
ถ้าอยากให้ตื่นเร็วก็มาปลุกดิ
ศูนย์กลางของระบบสุริยะคือดวงอาทิตย์
ตั้งใจเรียนไปเลย
แล้วก็
ตั้งใจอยู่แล้วแหละ
ดาวที่ใกล้ที่สุดดวงอาทิตย์ ของดวงอาทิตย์
ครูครับมีคนกินอาหารครับ
<coughs>
ใครกิน
ค่ะครูคือหนูอยากรู้ว่าไอ้ดวงจันทร์อันนั้นมันปกติเป็นสีอะไรอะคะ
อ๋อมันเป็นสีเทาน่ะนะ
อ๋อขอบคุณค่ะครู <chuckles> นายจะไปบอกครูทำไมล่ะอันนี้ฉันให้นี่เป็นค่าปิดปาก
ดาวที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด
ฉันชอบกินมากเลย
ดาวพุธนะ
<giggles> ที่รักฉากสไปเดอร์แมนเมื่อกี้เท่มากเลยอะ
เขาชอบมากเลยอะ
เขาชอบเหมือนกัน
หิวหรือเปล่า กินด้วยกันไหม
ให้กินเหรอ
ใช่
ขอชิมนิดนึงนะ
เอ้ย
ทำอะไรกัน
<coughs> ดู
หนังสนุกมากเลยนะหวาน
ใช่ใช่ใช่
สนุกมากเลยอ่ะ
หัดอายแมวบ้างนะ
อายอะไรครับพ่อ
ว่าไงเนโกะ น่ารักจังเลย
เนโกะ
เนโกะเสียงแปลกๆจังเลยอะหวาน
น่าจะไม่สบายหรือเปล่า
พอออกไปแล้วพ่อนี่ห้องของผมทำอะไรผม
ที่มันไม่ดีล่ะ
ผมไม่ทำหรอกนี่ห้องผม
ไม่ทำอะไรค่ะดูหนังเฉยๆค่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
เนโกะออกไปแล้วเนโกะ ไล่เพื่อนแกออกไปด้วย
ออกมาออกมา
เนโกะกับหนูเป็นเพื่อนกันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อีพ่อไปแล้วเฮ้ยต้องรีบไปบอกพ่อกับแม่ก่อนเฮ้ย เฮ้ย เอ้าเนโกะ พ่อแม่ครับ
โอ้ย
เออ
เอ้ย
ว่าไง
เออ
ผมเรียนจบแล้วนะครับแม่
ลูกแม่ โอ้ย้
โอ
แม่ภูมิใจในตัวลูกเหลือเกิน
แล้วก็นี่คือเงินเก็บของผมครับที่ผมเก็บมาระหว่างที่ผมเรียนไปด้วยครับ
โอ
นี่ผมให้แม่นะครับกับให้พ่อ
้ย
โอ
โอ้ยขอบ้ใจมากลูกแม่
ได้มาก
<coughs>
ขอโทษที่ไม่ได้ไปวันจบนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับพ่อพ่อกับแม่ก็แก่แล้วพักผ่อนอยู่บ้านดีกว่าครับ
แม่ก็
เออ
ดีใจกับลูกด้วยนะ
นั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้าลูกไปพักผ่อนเถอะ
จ้า พักผ่อนพักผ่อน
เฮ้ย หวานกับลูกอยู่ไหนนะ วันนี้วันเกิดใครนะ
ลูกแม่หิวแล้วนะเมื่อไหร่จะเสร็จ
จ้าเอ๋ ทำอะไรกันอยู่
ลูก ลูก
ลูกทำอะไรเนี่ยลูก
ลูก ที่รักมาดูสิ
พ่อครับนี่นะครับ
ไฟหวานหวาน
ไฟไหม้อะ
โอ๊ย
ดับ
พ่อ
อะไรวะเนี่ย
ไฟดับไฟดับไฟดับไฟ
ไหนลูกบอกว่าจะทำอาหารให้แม่กินไง
พ่อไฟไหม้ครับ พ่อครับ
โอ๊ย
มันเกิดเหตุฉุกเฉินครับ
ลูกวันนี้
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ดรีมวันนี้วันเกิดดรีมนะลูกนี่ลูกอ่ะพ่อซื้อพิซซ่ามาให้เร็วมานั่งกินกันเร็ว
ว้าว
หวานมากินเร็ว
จริงๆเขาก็อยากจะให้ของข่วัญลูกนะแต่ลูกทำบ้านไฟไหม้อะดิไม่ให้ดีกว่า
เย หมดแล้วครับ
คือลูกกินพิซซ่าหมดเลยอ่ะ
อะไรจังเลย
อย่า
อะไรจังเลยครับ
เขายังไม่ได้กินเลยโอ๊ย
อะไรจังเลยครับ
โอ้ยลูกไปหาหมอไหมลูก
ไม่เป็นไรครับเรียกว่าลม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 ดันทั้งลมนั้น
อ๋อ งั้นที่รักคุณก็ดูแลลูกไปนะ
แล้วนี่ ได้
ฉันจะไปรดน้ำต้นไม้ก่อน
เดี๋ยวดูแลเองก็ได้
เฮ้ยลูกใครวะเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ไปโรงเรียนเป็นไงมาบ้างดีม
ฮะผมกระทืบเอ้ยไม่ใช่กระทืบผมเจอเพื่อนเยอะมากเลยครับ
เพื่อนชื่ออะไรบ้างอ่ะ
เพื่อนชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์อีกคนนึงชื่ออะไรอ่ะ
แล้วก็ ชื่อคิวครับ
ที่รัก
เอ้ยมีเพื่อนชื่อทีด้วยครับชื่อ
อะไร
มีเด็กที่หน้าบ้านเออนั่นไงนั่นไงนั่นเพื่อนลูกหรือเปล่า
ที เฮ้ยไอทีไอทีไอที
นาที
มีอะไร
ไอทีไอทีไอที
อะไร
ลูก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 
รู้จักเขาเหรอลูก
ไอทีไอที
ลูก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 อย่าพูดไอกับเพื่อนสิ
ครับ อ๋อคุณทีครับ
อ่ะว่าไงไอ้ดีม
อย่าพูดไอดิ
สอนเพื่อนด้วยลูก
เออ
เฮ้ยเข้าใจไหมไอหัวน้ำตาลอย่าพูดไอเออ
อ่ะโอเค
ทำไมลูก
โอเคว่าไง
ตามนั้นสุภาพ
เราดื้อขนาดนี้เนี่ย
คุณดรีม
ก็ดื้อเหมือนคุณนั่นแหละ
ครับผมคุณที
ปวดหัวจังเลยไปนอนดีกว่าหวาน
คุณทีเลิกขี้
ผมคุณ
เออเขาว่างั้นแหละไป
ก๊อปยังอ่ะ
เออแล้วเลิกอุบาทได้ยังไง
อืม ปล่อยให้ลูก
ยังไม่อุบาทเลย
คุยกับเพื่อนไปก่อนแล้วกัน
เออ
โอ้ ย
หวาน
เออว่าไงกัน
รู้ไหม
ว่าไง
ทุกๆวันที่เขาตั้งแต่เขาเจอแกจนถึงทุกวันนี้เขามีความสุขมากเลย
เขาก็มีความสุขเหมือนกันอืม
เขาโชคดีนะที่ได้เจอแก
แกนี่หมายถึงเขาหรือว่าน้องมะนาว
หมายถึงแกนั่นแหละ
เออโอเค
เขา ต้องไปแล้ว
ไปไหน การ
ไปหาพ่อกับแม่เขา
การ เดี๋ยว แกหมายถึงอะไรเนี่ย
เขาหมดอายุขัยแล้วล่ะ ถึงเวลาแล้ว ความตายก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตคนเรา
การ การ ลูก ลูก
ครับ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 
พ่อการตายแล้ว
ฮะ
โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างนะครับกับหมู่บ้านสยองขวัญตอนนี้นะครับผมนะนี่คือนักแสดงของเราทุกคนกันเลยนะครับแง่ก็ตอนนี้เป็นตอนแบบว่าเหมือนเดอะมูฟวี่ทุกคนนะเป็นตอนแบบว่าเล่าชีวิตตั้งแต่พี่ตั้งแต่เด็กจนแก่นะครับว่าเป็นยังไงนะโอเคถ้าใครชอบผลงานหรือว่าชอบการแสดงของใครนะครับก็สามารถไปกดติดตามทุกคนได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็สำหรับนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย